ค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่สวยจะพาทำน้ำพริกกะปิกุ้งสดนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะของน้ำพริกกะปิกุ้งสดวันนี้นะคะ มีกุ้งสด น้ำตาลปี๊บ กะปิที่ปิ้งแล้วนะคะ กระเทียม น้ำปลา มะนาว พริกขี้หนูสด อันนี้น้ำมะนาวที่คั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูวิธีทำกันได้เลยขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆหั่นกุ้งสดค่ะ เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หั่นไป จนเสร็จทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆตำพริกขี้หนูสดค่ะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆหน่อยค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ตำให้จนละเอียดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอากุ้งที่ต้มแล้วใส่ เมื่อเพื่อนๆตำละเอียดแล้วนะคะ ให้ใส่ กุ้งสดลงไปค่ะ กะปิค่ะ ใส่กะปิด้วยค่ะ ที่เราปิ้งมาแล้วนะคะ และให้เพื่อนๆตำให้ละเอียดค่ะ
ตำต่อจนละเอียดเลยนะคะ
ตำต่อไปจนละเอียดนะคะ พอละเอียดแล้วละเอียดได้ดีแล้วก็ ใส่น้ำมะนาว พอเพื่อนๆตำเข้ากันดีแล้วนะคะให้เพื่อนๆ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวใส่ตามใจชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ น้ำปลาค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำต้มสุกลงไปเลยค่ะ กะให้มันพอดีพอดีนะคะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเหลวไป น้ำพริกเราจะไม่อร่อยนะคะ แค่นี้เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้ำพริกกะปิของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และให้เราตักเนื้อกุ้งที่หั่นไว้นะคะ ใส่เพิ่มลงไปค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกกุ้งสดของเราวันนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ หรืออยากได้ผักอะไรที่จะมาแกล้มกับน้ำพริกกะปิกุ้งสด ให้เพื่อนๆเอามาแกล้มได้เลยนะคะ วันนี้แม่สวยขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ